ไปแล้วพี่น้องไปแล้วจักรีศรีนคร พาเราก็ยอขี่ซาเล้งไป <laughs> โอ้ย
อย่าไปติดฟังไหนบุญเหรอ
พูดน่ะ สาวหมอลำเฮียงใจนางซาเล้งคือกันพี่น้อง พูดน่ะ เอ้ยพูดน่ะลูกชายมันขับไอ้อีแตกที่เนี่ย จากสวนยางสู่สวน โกโก้พี่น้อง โอ้ในประวัติศาสตร์ยี่สิบปีที่แล้ว ต้องย้อนยุคครับสำคัญสมัยเนี่ย ย้อนยุคจาก ระบบแบบใหม่ปัจจุบันนี่ ย้อนไปหาห้าสิบปีที่แล้ว พี่น้อง <laughs> โอ้ยหัวให้ สวยงามทีเดียวครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศคักๆอ่ะผู้นำผู้น่ะผู้นำพาไป
เขาต้องเขาต้องอนุรักษ์
เออเพิ่นเพิ่น
อนุรักษ์ของเก่าๆไว้ตัวค่ะ
เออจักรีศรีนครทักได้แฟนเลี้ยงไงตีล่ะสวัสดีครับไงตีล่ะ
สวัสดีครับ
เออสวัสดีจ้านะ
สวัสดีค่ะ
เออครับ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  จังน้อยก็จะฮอดสวนโกโก้พี่น้อง คนไทยบ่ต้องเบิ่งดอก ข้าถือกล้องอยู่ <laughs> เราก็เนาะสังคมอย่านิยมโอ้ย ตาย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 บอกว่า ถ้าไปสวนโกโก้นี่บ่ได้กินข้าวได้ว่าซั่น ต้องกลับมากินข้าวเฮือนว่าซั่นเป้า ตายตายตายมันเฮ็ดจังไดพวกนี้
บอกคนบ่ได้เบียกเนาะ
พวกเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดข้าก็ว่าเว้ย ตอนนี้มันก็เก้าโมงเช้าสิบโมงเช้าสิเที่ยงอะยัง ยังว่าสิมากินข้าวเฮือนอยู่ว่าซั่น
โอ้ยเขายังไม่ทันได้สีอยู่
โอ้ทั้งหมดนี่สิ <laughs> โอ
กลับมาจะไปสีเขา
้ย พี่น้องเอ้ยไปอาดลาดไปอาดลาด ซาเล้ง <laughs> เป๊กเป๊ก จากให้ยางมาแต่คน เขาสวนโกโก้แล้วพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศครับ สวยงามสวยงามคนน่ะ เห็นว่าภูเขาอยู่ไกลๆโอ้ยเพื่อนเพื่อน คนน่ะผู้นำหนาผู้เบิกทาง พาไป เห็นว่ามื้อนี้สิไปหยังก็ไปไปเก็บบ่
จ้าเก็บโกโก้
บ่ไปเก็บหรือไปถอนเดี๋ยวนี้
เก็บไปไปถอนยังไง
ไปเก็บ
โอ้แต่ไปถอนโกโก้มันก็
ไปเก็บลูกค่ะ ไปเก็บลูกโกโก้
โอ้ไปเก็บลูกโกโก้เนาะ เออตั้งแต่ก็
ลูกหลายแล้ว เอาไปแล้ว
บ่บ่บ่ชัดเจนปานใดเด้อพี่น้องเพราะว่าใส่หน้ากากอยู่ ใส่หน้ากากปิดปากไว้ <laughs>
เอารถไถมันก็จอดตามข้างกัน
เอ้ย ตาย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 เอารถลอกก็ย่อมามันสิบ่ค่าขี้ดินไอ้เล่บ่นี่ สิบ่ติดดิน่ะพวกน่ะพี่น้อง
เอาคือบ่ลงกินนึงแล้ว
เอ้ยคักคักคัก พวกน่ะแนมไปนั่นนั่นน่ะ ปลายางเลยพี่น้องเอ้ยน่ะ ยางพาราเนี่ยไปเรื่อยๆต่อไปคนก็เป็น
แม่นบ่บ่แม่นป่ามันติ
เออ ว่ามันถอนไปแล้วมัน
แต่เก่าก็จะมีแต่ป่ามันซั่นว่า
เอ้ย ซาเล้งซาเล้งคักคักคัก ซาเล้งเป๊กเป๊ก
ซาเล้งซาเล้งเป๊กเป๊ก
เนี่ยเพลงเราก็เนาะ ร้องขึ้นมาดังในสมัยหลายปีเลยยังสิมานั่งซาเล้งอยู่โอ้มันเป็น วัฏจักรอีหลีเนาะจักรีศรีนคร
มือ มือนี่ล่ะมือมือที่พาเราก็ย่อกอไอ้พาไอ้ที่เล่งกอก็ย่อไอ้
เอ อเคยขี่ซาเล้งแนวใดก็คนเฮาถึงบอกว่าต่อไปห้ามว่าห้ามว่าจนเด้อ เฮาจังสิบ่จนต่อไป เข้าใจยัง <laughs> ห้ามว่าจน โอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ต้นหยังนี่นี่
โกโก้
ผู้อยู่พื้นที่นี่นี่นี่
โกโก้คือกัน
เนี่ยเขาเอิ้นต้นหยังนะเพียงใจ
อันนี้ก็โกโก้คือกัน
โกโก้
อันนี้ก็ก็สิ
เออยังบ่เป็นหมาก
โอ้ โอ้ยข้อยก็คิดว่าแต่
อันนี้ปลูกที่หลังค่ะ
โอ้ท่าน
เขาเจ้าปลูกที่หลัง
โอ้ ปลูกที่หลังเนาะ แต่มันมาอยู่บ้านข่อยมันใบมันคือต้นบัก หวดข่าคือต้นหยังดอก ต้นหวดข่าเอาไปได้บ่ละวันนี้
อ๋อเฮาสิดันขึ้น
โอ้ยโอ้ยอีหยังเรามาขวางทางรถโกโก้วันนี้ ถอยเด้อ เฮ้อรถไถไงเอาไปมันก็ติดแหละเนาะ
บ่ติดติด
ฮะ
บ่ติด
บ่ติดค่ะเพราะว่าเพิ่นเอานั่นออกแล้ว
โอ้ขวางทางไปเอาถ้าติดละเจ้าลากเด้อ พี่แหละรถน้อยเฮาที่สิติด
มันจะไปติดหยังหน่อย
เออให้รถใหญ่มันไปก่อนเฮาสิคอยไป เอ้ย <laughs> ซาเล้งเป๊กๆพี่น้องพุ่นนะเจอรถไถขวางทาง
จะออกว่าอะไรเนี่ยเป็นจังได
นี่ก็เป็นสวนโกโก้คือกันแต่ว่ายังบ่
ยังดีเด้อเราก็ย่อเด้อที่กอก็ย่อเด้อบาดนี้
เออเออเอาค่อยๆค่อยไปเออจิกจักพี่น้องบางขี้ดินเออเออ ห้วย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 มาสร้างว่าแท้ซาเล้งเจ้าน่ะ
รถแห้งรถแห้งรถแห้ง
ค่อยๆทีล่ะอยากงึบงับงึบงับทีล่ะ เออ
ก็เล่นก็เล่นเนาะ
คน <laughs> งึบงับงึบงับแล้วพี่น้องไอ้พูดเลย รถไถไงมันมาขวางทางเอาไว้เนาะ <laughs> เออ ไป คักคักคัก บรรยากาศยามเช้าๆ <laughs>
โอ้ยจะตีมันจะเที่ยงกว่านี้พ่อ
อ๋อมันจะเที่ยงแล้วเด้เนี่ยเฮ้ย <laughs>
ผมว่ามีแดดซื่อๆเด้อ
โอ้มีแดด
เพราะเขาผู้ใดนั่งอยู่เงียบ
ใส่
ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องใกล้สิฮอดสวนโกโก้แล้วนี่เข้าทินสวนโกโก้แล้ว จากไฮ่ยาง ฮอดสวนโกโก้เรียบร้อยพี่น้อง จักรีศรีนคร ผ้าลอกอเนาะ พวกน่ะ สวนไฮ่สวนหน้าสวน เถียงน้อยมันคือเก่าละมองนี่เคยมานั่งกินข้าวแล้วครับเทื่อนึง เคยมานั่งกินข้าวแล้วโอ้ยคัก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 เด้อมัน นี่ครับชีวิตประจำวันของคนบ้านเฮา มีอยู่มีกินก็ย้อนจังซี่แหละ อยากร่ำอยากรวยก็เฮ็ดเอา นี่
เอออยากทุกข์อยากยากก็เฮ็ดเอา
เอ้ยคักไปยังไปคัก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  สิพาลงได้มันโอ้ย เอ้ยดับเครื่องซาเล้งเด้อมันนะ โอ้โอ้โอ้พูดน่ะ กล้องก็ยังถ่ายไปเรื่อยพี่น้อง นี่มองสวนโกโก้กันครับ สวนโกโก้พุ่นน่ะ
มาพูดสุกเต็มเลยนะเก็บ
โอ้ย บ่เคยเห็นจักเทื่อโกโก้บัดนี้ใหญ่เบิกบานแล้วมาตอนนั้นคือมันยังแห้งอยู่เนาะ มาแต่นี่เขียวเต็มไปหมดพุ่นน่ะ ข้างๆเป็นสวนยาง เอ้ย คัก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 พี่น้องคัก นี่ล่ะ มองเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพิ่นอยู่นี่ อ่า คักคักคัก เนี่ย สาหมองนี่เคยเอาปลาขึ้นมาต้มแกงกินแล้วได้นี่ นี่แหละมองนั่งกินข้าว
สิให้ลงมื้อนี้สิให้ลงยังลงเองมื้อนี้
<laughs> เอ้ยเถียงหน้ามันพี่น้อง
เอาลงห้องยังน่ะ
พุ่นน่ะ โอ้บักฮงตัวนี่ บักมะละกอตัวนี้เอ้ยเนาะสวนโกโก้พี่น้อง คัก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  จักหน่อยก็สิลงไปซองเพิ่นเก็บโกโก้ครับเดี๋ยว ขี่รถซาเล้งมาโดนเติบละ ถ่ายไปหลายก็เมื่อย <laughs> เหนื่อยแขนคนถือโทรศัพท์ถือกล้องก็ได้ อ่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณหลายๆพ่อแม่น้องครับ สังคมยอดนิยมออกมา ติดตามจักรีศรีนครเพียงใจเพชรบ้านนาเพิ่น เพิ่นมาเฮ็ด ให้โกโก้อยู่แถวนี้มื้อนี้เพิ่นสิมาเก็บ เก็บลูกบักโกโก้เก็บหน่วยมัน ครับเก็บแล้วเอาไปเฮ็ดแนวใดบ่ฮู้เอาไปขายจังได อ่ะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ